สารวัตร ผมขอให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
งั้นก็รอไปชี้แจงรายละเอียดในชั้นศาล
ที่คุณกล้าดียังไงฮะ ยัดเยียดข้อหาสกปรกแบบนี้ให้กับผม คุณรู้ไหมผมเป็นใคร ผมเป็นนักธุรกิจ จบจากนอกเป็นเจ้าของแบรนด์ดัง พวกคุณทำผมแบบนี้ได้ยังไง ปล่อย ผมจะฟ้องกลับพวกคุณทุกคนเลย
ผมทำตามหลักฐาน อยากฟ้องก็ฟ้องเลย
ผมจะร้องเรียน สั่งย้ายพวกคุณ
หยุดทำตัวกลางสักที
อ่ะ ดูนี่ ลูกน้องของคุณน่ะสารภาพแล้วนะ ว่าร่วมกันปกปิดหลักฐาน นี่คือหลักฐานชิ้นแรก
ผลตรวจ DNA ได้มาแล้วครับสารวัตร
นี่เป็นหลักฐานชิ้นที่สอง ผลตรวจ DNA ของคุณ ตรงกับผลตรวจสารคัดหลั่ง ที่เจอในร่างกายเหยื่อ แล้วก็นี่ หลักฐานชิ้นที่สาม จากที่เกิดเหตุ พบรอยนิ้วมือแฝง รอยรองเท้า ซึ่งก็ยืนยันว่าคุณเนี่ยไปที่บ้านหลังนั้นจริงๆ คุณอย่าลืมนะครับ ว่านิติวิทยาศาสตร์ เป็นพยานหลักฐานที่โกหกกันไม่ได้
ผลชัดขนาดนี้ ยังไม่ยอมรับอีกเลยครับ
ก็ดังนั้นมันสมยอมผมเนี่ยผมไม่ได้ข่มขืนมันให้ท่าผมเองอะ
นี่คุณ ตอนแรกบอกว่าไม่ได้ทำ พอหลักฐานชัด ก็บอกว่าเขาสมยอม ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าคนที่จบการศึกษาสูงๆอย่างคุณ มันก็ไม่ต่างจากคนร้ายคนอื่น หมดเวลาพูดแล้ว ถ้าคิดจะท้าทายระบบแล้วก็ ไปแก้ตัวในชั้นศาล
BUGABOOINTER